ทุกคนเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ไหมคะ จากคนที่เคยอยู่ด้วยกัน เจอหน้ากันทุกวัน แต่ต้องพรากจากกันไกล จากหนึ่งปีเป็นสองปี สุดท้ายกลายเป็นสามสิบปี แทบไร้ความหวังที่จะได้เจอกันอีกครั้ง แต่ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครเลยค่ะ เช่นเดียวกับหนุ่มตาน้ำข้าวคนนี้ เจฟฟรีย์ หนุ่มลูกครึ่งไทยออสเตรเลียวัย สามสิบเจ็ด ปี เขาพลัดพรากจากแม่ตั้งแต่ตอน หก ขวบ ด้วยเหตุผลต่างๆ นานา ที่ตอนนั้นยังเด็กไม่รู้ประสีประสาอะไร พอเขาเติบโตขึ้นมา มีงานทำเลี้ยงตัวเองได้ แต่ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ยังค้างคาอยู่ในใจของเขา คือคำว่าแม่เจฟฟรีย์ตัดสินใจเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจากประเทศออสเตรเลียมาที่ประเทศไทยค่ะ หวังว่าจะได้เจอแม่อีกครั้ง
I don't know. So when I turned eighteen, um, I decided, oh, I'm old enough to do what I want.
Oh.
Uh, so I started working, make some money, and then I decided to go traveling, I think when I was nineteen, twenty, and I decided to want to go to Thailand, to Phuket, where I was born and raised in Kata Beach. Um, and I asked my father again, do you have any contact with my Thai family? Still same thing. I don't know. I sent you two photos that I found in my dad's uh,
Okay. You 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 can take a photo from your album or of the photo you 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 have sent to me.
shed. Yeah. I, I, yeah, so I'll send you that. This is all in Thai, of course.
Thank you. Thank you. Okay.
I think I found her number, identification number, mm. her passport,
Okay. Every clue you have, okay?
all a clue of my mum and everything in this bag
Okay.
that my dad kept but never told me, never told me.
And
My father's best friend, he was there on my dad's deathbed. Um, we go help clean uh, the stuff that he kept. Maybe we can find information. And I found a lot of documents of my mother.
you mean you found uh, the information, photo, or a- anything about your mother by yourself?
We found, yeah, all by myself, yeah, yeah.
Oh. Oh.
แต่ความหวังยังเต็มเปี่ยมในหัวใจลูกคนนี้ เจฟฟรีย์ไม่เคยท้อสักครั้ง ถ้าปลายทางจะทำให้เขาได้เจอกับแม่ จนกระทั่งเพื่อนแนะนำเพจอีเต้ยอีจันให้กับเขา ให้ช่วยตามหา นาทีที่เจฟฟรีย์คุยกับเต้ย เหมือนความหวังที่ดูริบหรี่ จะกลับมาสว่างอีกครั้ง
ว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 Again,
I'm Jeff. Sorry, Jeff.
Jeff.
Um, it's been a while since I would like to communicate to my mum. Every time I talk to my dad and ask where mum is, my dad's always just saying, I don't know.
อ๋อ
Uh, maybe she moved to U S A. Maybe she finds someone else. My dad don't know. We always ask him, and uh, he still said, I don't know.
ทีมอีเต้ยอีจันใช้เวลาเพียงหนึ่งวันในการตามหาแม่ให้เจฟฟรีย์ ยืนยันเป็นแม่นงลักษณ์คนนี้จริงๆค่ะ ที่เจฟฟรีย์กำลังตามหา
เดี๋ยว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 ให้ให้ให้คุยกับเจ้าของเรื่องเขาเลย
สวัสดีครับพี่แก้ว
ครับ
พี่แก้วผมชื่อเต้ยนะครับ
ครับ
อ่าเต้ยอยากทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับผม คือเขาคิดถึงแม่เขามากๆเลยครับ
ครับ
พี่แก้วอยู่ที่ไหน
อ๋อเขารู้จักผมครับ
เขารู้
เขารู้จักผมครับ
หมายถึงใครรู้จักครับผม
เจฟเจฟ เจฟฟี่ทำไมเคยรู้จักผมครับเอาหน้าผมให้เขาดูได้ครับในไลน์
อ่า แม่นงรักใช่ไหม สวัสดีครับ
เห็น
สวัสดีครับ
เราโทรทัศน์
อันนี้คือภาพสุดท้ายที่เราได้เห็นลูกชายใช่ไหม
ไปไกลหน่อยค่ะไปไกลๆหน่อย
จำเด็กผู้ชายคนนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ อันนี้เจฟฟี่ ตอนนี้เอาคนเล็กไปเลิกนมทั้งสองคนไปเลิกขวดนมที่ลังกาวี
อ๋อสองคน
เรียกครั้งสุดท้ายนี่เจฟฟรี่นี่ไมเคิล
นี่ มีเหมือนกันเลย เขาส่งมาให้เต้ย เขาก็เก็บไว้
แล้วก็มีอีกเยอะนะ
นี่ รูปเดียวกันเลยพี่เบียร์มาดู
โอ้รูปเดียวกันเลยเนี่ยใช่ละ
หลังจากนั้นอยู่กันยังไงอะ แม่อยู่ยังไง
ก็อยู่ไปงั้น
อยู่ไปงั้นอะ
แล้วคอยรู้ว่าเขาบอกเขาโทรมาบอกว่าเออเขาแฝนเอาลูกไปแล้วเรา ไม่มีปัญญาตามหรอกไม่มีเงิน
ก็อยู่ของเราอย่างนั้นอะอยู่แบบเจ็บๆของเราไป
ก็ทำงานไป ก็ไม่บอกใครแล้วก็ทำงานไปอะไรไปแล้วก็
และแล้วนาทีที่เจฟฟรีย์รอคอยก็มาถึง นาทีที่ทั้งสองคนได้คุยกัน หลังจากห่างหายกันไป สามสิบ ปี
About we talked yesterday, we talked to you yesterday, yesterday.
ภาษาอังกฤษเก่งมากอ่ะเรายังไม่เก่งเลย
Okay, I I I carry out uh, a field operation looking for your mom. Mm-hmm. Today,
That was very quick.
today, yes, yes, yes. Uh, the information you give me yesterday, and finally,
Oh, <laughs> you found her. Oh, my sister.
Your mother.
Oh, yay. <laughs>
Beside me. Beside me. Yeah, are, are you ready to to see her?
I'm, I'm ready. I hope she's ready. <laughs>
She she cried very hard. She cried very hard.
Oh, that's good. <laughs>
Mm.
I'm excited.
How do you feel right now?
Very,
How do you feel right now?
very nervous.
Very nervous. ตื่นเต้นไหมเขาเขา บอกเขาประหม่ามากเลย
Very nervous.
เหมือนกันนะ
โอเค โอเค
Nervous too.
Okay, I'm ready. <laughs>
Jeffrey, I'm me.
Oh,
How are you?
สวัสดีครับ
<laughs>
I'm very good. And yourself?
I'm fine. I miss you, boss.
I, I, we, we always miss you every day.
Me too.
But uh, I'm, I'm so happy that I get to see you.
Yeah. <laughs> Yeah. Oh, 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 I'm so happy also. So, uh, uh,
<laughs>
you okay?
I, I, I hope I still look good for you.
Yeah. <laughs> You, you look good. Uh, I, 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 I want to hug you.
บทสนทนาเริ่มขึ้น พร้อมกับน้ำตาที่พรั่งพรูออกมาจากก้นบึ้งหัวใจ ความคิดถึงตลอด สามสิบ ปี ถูกโอบกอดด้วยสายตา น้ำเสียงของแม่ผ่านสายโทรศัพท์ แม้ขอบฟ้าจะกว้างขวางแค่ไหน ก็ไม่อาจกั้นหัวใจของลูกคนนี้ รอวันที่ทั้งคู่ได้เจอกันนะคะ อ้อมกอดของแม่ที่คิดถึง นับถอยหลังไปอีกไม่กี่ชั่วโมง เจฟฟรีย์จะได้สัมผัสมันจริงๆแล้วค่ะ รอติดตามในเพจอีเต้ยอีจัน วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ